ZTV.
ตอนนี้เอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มอร่อยๆกันที่เมษา BKK ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านที่นำมา renovate ใหม่ให้กลายเป็นคาเฟ่เก๋ๆสำหรับอาหารเขาก็จะมีอาหารคาวนะคะ เป็นอาหารไทยฟิวชั่นต่างๆ และวันนี้เราจะมาชิมกันเป็นเมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มที่วางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ เริ่มอย่างแรกกันเลยคือ Brownie Basque Burnt Cheesecake ค่ะ เป็นบราวนี่เนื้อแน่น เนื้อเนียน แล้วก็หอมค่ะคุณผู้ชมมาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ ไปต่อกันด้วย Carrot Cake ค่ะ น่ารักมากๆค่ะคุณผู้ชมเห็นด้านบนนะคะ เป็นแครอทจริงๆ ที่นำมาทำเป็นแครอทจิ๋วค่ะ หอมกลิ่นอบเชยค่ะคุณผู้ชม อร่อยเนื้อเนียน แล้วเวลาเคี้ยวเนื้อเค้กมันจะมีความกรุบๆของเนื้อแครอท มาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ อย่างต่อมาเป็น Brownie Lemon ค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นเนื้อเค้กแบบบราวนี่ ด้านบนจะมีความหวานอมเปรี้ยวและมีความกรอบนิดๆค่ะ ส่วนด้านในเค้กก็จะเป็นเนื้อเนียนๆ เป็นเมนูที่แบบรู้เลยว่าพิถีพิถันมากๆค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเครื่องดื่มค่ะ วันนี้มาที่ร้านเมษาก็ต้องสั่งเป็นเมษาค่ะ ตามชื่อร้านนะคะ เมษาก็คือกาแฟค่ะ กาแฟที่ทำเลียนแบบขนมไทยแบบข้าวเหนียวแดง ไซรัปจะเป็นไซรัปสูตรพิเศษของทางร้าน เป็นใบเตยกับข้าวคั่ว เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวแดงค่ะ เป็นเมนูที่เก๋มากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะมีขนมหวานมาทานกับกาแฟที่มีความขม มีความหอมข้าวคั่วหอมใบเตยนะคะ มันทานกันแล้วมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มนะคะอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็ลาเต้ค่ะ เป็น packaging ที่สำหรับ take away นะคะ ด้านในก็จะมีน้ำแข็งไว้ให้ด้วย หอมค่ะ รสชาติจะเข้มข้น อันนี้ก็หอมค่ะ แล้วก็มีนมมันก็จะมีความแบบไม่เข้มจนเกินไป บอกเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่ใส่ใจทุกรายละเอียด อาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ต่างๆ อร่อยมากๆ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เมษา BKK การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ ร้านนะคะตั้งอยู่ในหมู่บ้านเสนานิเวศ 1 ซอย 112 อยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะของหมู่บ้าน มีที่จอดรถมากมายเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ค่ะ